สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับเม้งชวนกินนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มี เมนูนะครับเป็นเมนูธรรมดานะครับหลังเลิกงานนะครับ สำหรับคนทำงานวันอาทิตย์นะครับซึ่งวันนี้ก็เพิ่งเลิกงานมานะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ก็หาเมนูง่ายๆทานนะครับตอนนี้หิวมากนะครับกลับจากที่ทำงานมานะครับก็มีเมนูง่ายๆก็คือ นี่ครับ มาม่า นะครับ อันนี้เป็นมาม่าแบบแห้งนะครับ นี่แห้งนะครับนี่อย่างนี้เลย อ่านะครับแล้วก็นี่เป็น อ่าร้านขายยำลูกชิ้นนะครับอยู่หน้าเซเว่นนะครับก็ทำการซื้อมานะครับนี่ นะครับ ก็ยำให้ฟรีนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้นะครับของที่จะกินกับมาม่านะครับทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับนี่นะครับก็คือหอยลายนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราแกะเลยครับ นี่ครับ อ่า เราก็ราดลงไปเลยครับ อ่าเรียบร้อยครับ ก็เป็นเมนูสไตล์เรียกว่าสไตล์เด็กหอนะครับแล้วก็ อาจจะเป็น เมนูสไตล์คนทำงานนะครับกินเมนูง่ายๆนะครับหลังจากเลิกงานนะครับซึ่งเราอาจจะไม่กินเมนูอะไรที่หวือหวาอะไรนะครับก็เป็นเมนูที่หากินได้ง่ายนะครับ นะครับโอเคครับเป็นไงครับสีสันน่ากินไหมเอ่ย นี่ครับเดี๋ยวเรามาชิมหอยลายก่อนนะครับ นี่ครับ อืม เป็นสิ่งที่ผมชอบมากนะครับสมัยที่ผมเรียนเนี่ยผมก็กินประจำเลยนะครับหอยลายผสมมาม่านะครับ นะครับแล้วเราก็มีแตงกวาครับกับแกล้มนิดหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเลยนะครับ เดี๋ยวเรารินน้ำนิดนึงนะครับ ขออนุญาตเทน้ำนะครับ นะครับ ก็เป็นอาหารที่ใช้เวลาเตรียมไม่นานนะครับ อ่ะ ฟองมันเยอะเนาะ นะครับ โอเค น้ำพร้อม อาหารพร้อมครับ มา เดี๋ยวเรามาลุยกันเลย นะครับ เพราะตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ หิวมากนะครับ หลังจากเลิกงานมานะครับ ก็หิวมากเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมมาม่ากันนะครับ อ่า เส้นติดกันเลยครับ อืม อร่อยมากครับ มาม่าผสมกับหอยลายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ลองทานนะครับ ก็ไปหาลองทานได้นะครับ เข้ากันดีมากเลยครับ จะเข้ากันดีมากๆนะครับ ต้องเป็นมาม่าชนิดแบบแห้งนะครับ นี่ครับ เส้นใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวดื่มน้ำสักทีนะครับ อ่ะครับ เดี๋ยวเรามาทานกันต่อนะครับนี่ มาม่าคำโตๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองในส่วนของ ยำมาม่าครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ เออยำยำลูกชิ้นนะครับ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้าง รสชาติดีเลยครับ แต่ผมสั่งแบบเผ็ดปานกลางเนาะ หอยลายไม่ติดเลย นี่ครับ ส่วนที่จะดึงรสชาติให้มันดีนะครับก็คือตัวนี้นะครับหอยลาย ให้รสชาติมันเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครยังไม่เคยลองทานนะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับผสมนี่นะครับ หอยลาย ถือว่าพลาดนะครับลองดูนะครับลองดูใครยังไม่เคยลองทานลองดูนะครับ แล้วเพื่อนๆจะรู้นะครับว่าอืม น่าจะกินมาตั้งนานแล้วเนาะ แล้วก็ยังมีเมนูส่วนของปลากระป๋องนี่นะครับใส่ในส่วนมาม่าจะเข้ากันนะครับ นะครับก็คือว่า เราครับสมัยก่อนนะครับสมัยเรียน นะครับแต่ไม่เรียนมหาลัยเนี่ย ทานมาม่าก็เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วเรื่องการทานมาม่าเนี่ยเราก็เบื่อเนาะทานกันทุกวันนะครับก็เลยหา วัตถุดิบที่นำมาใส่นะครับ เพื่อให้มาม่ามันรสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้นเนาะ อืม อืมนะครับเพื่อนๆมาทานข้าวกันนะครับอ่า นะครับสำหรับช่องเรานะครับ อ่ะ นะครับสำหรับช่องเรานะครับก็เป็นช่อง ช่องน้องใหม่นะครับในการ กินนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับฝากเพื่อนๆด้วยแล้วเกิดว่าตรงไหนนะครับ อ อยากจะแนะนำนะครับติติงอะไรก็สามารถ พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็จะนำข้อมูลที่เพื่อนๆนะครับแนะนำมาเนี่ยไปปรับปรุงในวิดีโอต่อๆไปนะครับ นะครับพิมพ์มาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจกันนะครับถ้าเกิดว่าไม่ชอบหรืออะไรครับก็บอกกันได้เลยครับให้ปรับปรุงต้นไหนนะครับผมก็จะปรับปรุงนะครับให้มันดียิ่งขึ้นเนาะ นะครับยำมาม่าน้ำเยอะไปนิดนึงนะครับ แต่ก็อร่อยครับ อ่าเดี๋ยวมาต่อที่มาม่าครับ นะครับลองดูครับจริงๆอร่อยจริงๆนะครับหอยลายกับมาม่า จะต้องเป็นแบบแบบแห้งนะครับ ถ้าแบบน้ำนะครับก็ใส่ได้ แต่ว่ารสชาติจะไม่เข้มข้นนะครับ อืม นะครับด้วยความหิวจัดนะครับก็ ซื้อมาเยอะนิดนึงนะครับ อ่ะผมขอถอดแว่นดีกว่าครับ แว่นมันลื่นนะครับ มา จะหมดไหมเอ่ยนะครับด้วยความหิวนะครับกลับที่ทำงานหิวมากครับเลยสั่งเต็มที่เลยครับ นี่ครับ ผมชอบอันนี้มากครับชอบปูอัด นะครับถึงรู้ว่า มันอาจจะไม่มีเนื้อปูนะครับมันเป็นแป้งนะครับเนี่ย แต่ชอบกินแบบนี้นะครับชอบกินอันนี้ ขออนุญาตเติมน้ำนะครับ มามาเรามาต่อครับ ในส่วนของมาม่าเนาะ เราหาในส่วนหอยลายเนี่ยครับหอยลายมันตกลงไปในร่องเนาะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ที่สมัยก่อนอ่ะคนที่อยู่ซอยเซเว่นเนาะจะชอบเมนูนี้นะครับซื้อกินกันเยอะ นะครับ สมัยที่ สมัยเซเว่นแรกๆนะครับที่ยังไม่มีพวกอาหารกล่องแช่แข็งเนาะ นะครับ อืมพูดก็รู้เลยนะครับ รู้อายุเลยนะครับ ช่วงนั้นก็ส่วนใหญ่คนจะนิยมพวกนี้ครับมาม่าอะไรเงี้ย สมัยนั้นเขาไม่ยังไม่ค่อยนิยมนะครับพวกอาหารแช่แข็งเนาะ ก็เส้นใกล้หมดแล้วครับตอนนี้ นะครับ <coughs> เริ่มเผ็ดนิดๆนะครับ ในส่วนของยำ อืม กินยำแบบนี้ทำให้ผมนึกถึงนี้นะครับ เอ่อ ยำตีนไก่นะครับ จะเป็นยำแบบนี้เลย ตอนนี้ก็ สามารถซดน้ำยำนะครับ เป็นน้ำซุปได้เลย น้ำเยอะจริง นี่ครับเพื่อนๆครับมาทานกันครับนี่ นี่ครับยำลูกชิ้นนะครับยำลูกชิ้น เราลองซดน้ำทีครับ อืมน้ำใช้ได้ครับ ไม่จัดมากนะครับ ไม่แพงด้วยนะครับ อ่าประมาณแปดสิบบาทเองนะครับอันนี้ ถึงกับจุกเลยครับ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับ อาจจะเพราะด้วยกินน้ำอัดลมไปด้วยนะครับ นะครับก็ ลองไปทำดูนะครับ มาม่าผสม หอยลายนะครับอร่อยมากนะครับอร่อยมากนะครับแล้วก็ยำลูกชิ้นนะครับก็ ก็ยังไงถ้าเกิดว่ามี ข้อตรงไหนนะครับที่อยากให้ผมปรับปรุงนะครับก็บอกมาในคลิปนี้ได้เลยนะครับก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ช่วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย